นี่มาแล้วครับ โอ้โหพี่น้องนี่ พี่น้องครับช็อตเด็ดครับนี่ พี่น้องครับ ผมมีพามาหาปลาไหลครับ เมื่อกี้กินคามือเลยครับ กล้องมันร้อนไม่ได้ตัดครับพี่น้อง ผมใส่ถังไว้นู้นครับพี่น้อง นู้น ถังเหลืองตัวแรกเลยครับ กินคามือเลยครับ โทรศัพท์ตัดแป๊บ เก็บภาพมาเลยเลยพี่น้อง นี่ครับผมมาดูอีก มันมันได้อีกตัวนึงเลยครับนี่ไปไปดูความเหมือนครับ นี่ครับพี่น้องครับ รอยมันดัน รอยมันดึงไอ้ คันจมเลยนะครับนี่ครับ ไป แต่ผมจะดึงดึงจะรุ่นดีกว่าว่า จะอยู่ไม่อยู่ครับตัวนี้ครับ ไปไปดูพร้อมกัน โอ้โหแข็งเปี้ยเลยพี่น้อง อ่ะค่อยๆขึ้นมาแล้วพี่น้อง ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา หลังๆไว้ อย่าไปดึงแรง ดึงแรงก็เชือกขาดแล้วสนุกเลยพี่น้อง มันจะเสียของ ค่อยๆดึงขึ้นมาครับ ดึงนุ่งนวงไว้ มันสูนะครับตัวนี้ครับ ผมใส่ไปประมาณเจ็ดแปดหลังนะครับ มันไม่ติดเมื่อกี้สองสามหลัง เดี๋ยวผมตั้งกล่องก่อนดีกว่า นี่ครับ มาร่วนพร้อมกันครับพี่น้อง ดึงสู้ครับพี่น้อง ดึงแรงครับ ไม่รู้จะใหญ่หรือเปล่านะ อ่ะ ยูบยูบยูบ ใจเย็นๆครับพี่น้อง อย่าใจร้อน มันจะค่อยเคลื่อนมาทีละนิดทีนิดทีนิด บางคนอ่ะพี่น้องบางคนไปดึงสู่มันมาขาดครับ ขาดเสียของเลยครับ ค่อยๆขึ้นมาทีนิดทีนิดดีกว่า มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง ค่อยขึ้นมาจะยึกยึกยึกขึ้นมาเลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วของแท้มาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นว่าบ้ามาเลยพี่น้องนี่ ไปชมนะครับ แต่ตัวเล็กตัวใหญ่พี่น้อง มาแล้วครับน้ำก็ความวับวับมาเลย ขึ้นมาเรื่อยๆจงขึ้นจงขึ้น ก็ค่อยๆขึ้นมาใจเย็น ยกยกขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อย ดึง ไม่ต้องไปกระตุกนะครับ คอยมองดึงขึ้นมาเรื่อยพี่น้อง ใจเย็นๆ พี่น้องบางคนก็ดึงใหญ่ดึงเพ่ง ขาดเสียของเลยพี่น้อง ตัวแรกน่ะผมเสียดายวิดีโออ่ะพี่น้อง โทรศัพท์มันร้อน วันนี้แดดร้อนจริงๆพี่น้อง มันตัดภาพ เลยไม่ได้ภาพดีๆเลยครับ แต่จะหาว่าผมขี้โม้ นี่ครับมันขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อย ขึ้นมาเรื่อยผมลืมเอาเหล็กแหลมมาพี่น้อง ลืมเอาสมมา มากระทุ่งให้มันตื่นสักหน่อย แล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อย มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ ขึ้นมาบาบาบเลยน้ำบกวาบเลยพี่น้อง ไม่ มาแล้วครับมาแล้ว ตกแค่หน่อยครับ ถุงมือผมก็ไม่เอามาดัง ติดหอยครับหอยมันขวางรูมัน เอาหอยเขาไปกิน มาเลยพี่น้องครับ มาของแท้แน่นอนแล้วครับ นี่มาแล้วครับโอ้โหพี่น้องนี่ พี่น้องครับช็อตเด็ดครับนี่ นี่ใหญ่ๆเป่งๆเลยพี่น้องนี่ ใหญ่ๆเป่งๆเลยครับ อืม สวยๆแจ่มๆตามแบบฉบับช่างดอนครับพี่น้อง สูงมันก็มันตั้งนานครับนี่ ไปเก็บครับ นี่ซุปเปอร์จัมโบ้ไหล ช่างดอนจัดให้ สวยๆแจ่มๆครับไป ดูหลังต่อไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับสองตัวครับ ตัวน้อยที่หมุนนี่ตัวแรกนะครับกินคามือเลยครับ เฮ้ยสองตัวใหญ่อันใดเมื่อกี้นี่ครับ สวยเลยครับ ตามแบบฉบับช่างดอน ผมมาใส่หลังนี่ใหม่ดีกว่าพี่น้อง หลังนี่มันก็มีรอยกินนะครับ คือว่ามันกัดไม่เต็มที่พี่น้อง ไปผมใส่ใหม่ดีกว่า ไปพี่น้อง ใส่ทิ้งไปเลยครับไปเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวเย็นๆค่อยมาดูใหม่นะครับ เราจะได้สรุปผลงานตอนเย็นๆ ไป พี่น้องครับตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บเบ็ดแล้วครับ ไปไปเก็บเบ็ดครับ ที่เหลือไปสี่คันนะครับ สองคันนี่ก็เงียบ เหลืออีกสองคันครับพี่น้องไปเก็บไปเลย จะได้สรุปผลงาน พี่น้องครับคันนี้มีอาการครับนี่ ผมหย่อนสายไว้ สายถึงเปี้ยอีกแล้วครับนี่ นั่นฟองขึ้นปัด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  ใช่ผมมั่นใจครับพี่น้อง ไปเรามาลุ้นพร้อมกันครับพี่น้อง เห็นรูคุ้นๆนี่ครับพี่น้องรูคุ้นๆ ผมหย่อนไปในในรูนี่ สายตึงเปี้ยเลยพี่น้อง อันนี้ก็ฟองอากาศขึ้นปัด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 ตรงนี้ ผมจะลองจับดูนะครับพี่น้อง อุ้ยเข่งเปี้ยเลยพี่น้อง เข่งเปี้ยเลยพี่น้อง จะอยู่หรือเปล่าโอ้สงสัยคายหรือเปล่าพี่น้อง คาย ไม่มาเร็วๆไงหรอ โอ้ยคายครับพี่น้อง โอ้ยมันคาย แต่ผมไม่ใส่ไม้ครับพี่น้อง ยังไงก็รอรุ่นเช้าคันนี้ ผมจะใส่ทิ้งไว้ดีกว่า พี่น้องครับคันนี้รุด ไม่เป็นไรผมใส่ใบไม้แล้วครับ ไปสรุปผลงานครับ ครับ สรุปผลงานแล้วครับ ปลาไหลที่ได้วันนี้ครับ สองตัวใหญ่ๆยังจำเลยครับ บิ๊กบิ๊กเป้งเป้ง นี่ครับไฟสวยๆเลยครับ ครับ หากชอบคลิปนี้ขอความกรุณากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ช่างดอนได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆเสนอต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ครับสวยๆครับอืม